สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับผมพี่น้อง บ่าวท๊อฟมาเฮ็ดเวียกครับมื้อนี้ครับ มาขุดมันครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผมสวนมันเฮานะครับ เร่งเอามันออกนะครับช่วงนี้ครับผมพี่น้อง เพราะว่าฝนตกติดต่อกันหลายมื้อครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผมพี่น้อง มันเฮากะ โอ้ หัวใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ กำลังใหญ่นะครับ หัวมันนะครับผม ว่าสิขุดไปส่งโรงงานเพิ่นพุ้นล่ะครับผมพี่น้องครับ เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผม เอาออกหลายเติบนะครับผมพี่น้องครับ อันนี้เป็นหัวมันเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ผสมกับระยอง 5 นะครับ นี่ครับผม หัวมันกับหัวใหญ่เติบนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศสวนเฮานะครับผมพี่น้อง บรรยากาศใต้ตีนภูนะครับ ภูอยู่ทางพู้นนะครับผมพี่น้องครับ มาไฮ่มานาก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับผมพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาอีสานบ้านเฮานะครับผมพี่น้องครับ เก็บภาพมาให้เบิ่งให้ชมนำกันนะครับผมพี่น้องครับ ผู้ใดมักบรรยากาศก็เบิ่งได้นะครับผมพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่น้อง กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับ ครับ ข้าวน้ำซ้ำปลานะครับผม บรรยากาศดีครับผมแถวนี้นะครับผมพี่น้อง บ่าวท๊อฟได้โอกาสก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สระน้ำข้างทางนะครับผมพี่น้อง นี่เป็นถนนไปไฮ่ไปนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมพี่น้องครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาเฮากะงามนะครับผมพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ตัดข้าวเรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง ข้าวกะเริ่มเขียวขึ้นมานะครับผมพี่น้องครับ ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศอีสานบ้านนานะครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมพี่น้องครับ บ่าวท๊อฟก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ฝากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกผู้ทุกคนนะครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ